สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่น Christmas Costume Mega Discount กิจกรรมนี้โปรโมชั่นนี้เริ่มต้นวันที่ 23 ธันวาคมก็คือวันนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 6 มกราคม เข้าไปที่ F9 จะเห็นเมนูคริสต์มาสอยู่นะครับมันจะเป็นชุดนะครับชุด costume คริสต์มาสอะตั้งแต่หมวก จมูก หน้า สัตว์เลี้ยง เสื้อผ้าอาภรณ์พวกนี้นะครับ จะเป็นของที่เคยมีมาแล้วนะแต่มาวนขายซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าราคามันจะถูกกว่าเดิมมากนะครับข้อกำหนดของโปรโมชั่นนี้ก็คือใน 1 วันจะให้ซื้อได้แค่อย่างเดียวนะครับ1แพ็กเกจ 1 วันต่อ 1 แพ็กเกจ ดังนั้น <coughs> คุณจะมีเวลา 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 15 วัน 15 วันสำหรับการดึงของพวกนี้นะครับ นี่ <coughs> อันเนี้ยในอย่างเงี้ยผมก็มีแล้วใช่ไหมมีอยู่ skin 1 ชิ้น อันนี้ก็มีแล้ว นี่มีแล้วนะครับ เป็นของเก่านะครับ บางอันก็ยังไม่มี อย่างรูดอฟอะรูดอฟเนี่ยผมว่าโอเค <laughs> รูดอฟนี่คุ้มนะ เพราะว่า 990ไอ้99 บาทนะครับ 99 บาทได้รูดอฟทรงพลังมา แต่ก่อนนี่หมดหลายตังค์นะครับ แล้วก็ยาวไปเป็นสินค้าใหม่นะครับ อันนี้เป็นสินค้าใหม่ ถ้าอยากลองเนี่ยครับ กดลองได้เลยแพ็กเกจสูงสุดก็จะอยู่ที่ 189 บาทนะครับ แพ็กเกจต่ำสุดก็ 79 บาท ถ้ายังไงก็ใครอยากแต่งตัวธีมคริสต์มาสเข้ามาซื้อมาหาได้นะครับ แล้วก็พิเศษนะสำหรับโปรโมชั่นนี้เขาทำให้เราส่งของขวัญได้นะครับ อย่างเช่นคุณอยากจะส่งอันนี้ไปให้ใครสักคนหนึ่งนะครับ ส่งให้เป็น 10 คนก็ได้ครับ คุณก็ใส่ชื่อไปนะของขวัญคริสต์มาสสำหรับใครสักคนหนึ่ง ซื้อของที่นี่ไม่ได้คะแนนประสบการณ์ VIP นะครับ แล้วก็พอซื้อปุ๊บสินค้าจะเข้ามาอยู่ในสัมภาระ ID ตรงนี้เอาตัวละครไหนซื้อก็ได้ได้หมด เรียบร้อยโปรโมชั่นที่เข้ามาวันนี้นะครับรีวิวสั้นๆ เรียบร้อยนะครับโปรโมชั่นที่เข้ามาในวันนี้ก็แนะนำโปรโมชั่นสั้นๆแต่เพียงเท่านี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกัน ทั่วๆกันอยู่แล้วนะเพราะว่า <coughs> ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับแค่ จำกัดซื้อเพียงแพ็กเกจละ1ครั้งต่อวันต่อ1 ID Garena เท่านั้น มีเวลาให้ซื้อ15วันก็ จับจ่ายใช้สอยกันตามสบายนะครับสำหรับผมขอตัวไปก่อนขอบคุณมากที่ตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ